สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟทองกันเหมือนกันนะคะ เหมือนทุกๆวันนะคะกับวิเคราะห์กราฟกับครูเจี๊ยบนะคะ ก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะข่าวค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะ ข่าวแรกนะคะที่สำคัญสำหรับวันพฤหัสนะคะก็คือยอดค้าปลีกนะหรือว่า Retail Sale กับ Core Retail Sale นะคะ แล้วก็ทุกสัปดาห์ทุกวันพฤหัสเราก็จะมาเจอกันกับข่าว Unemployment Claim เนาะซึ่งเราจะต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เจอเราในวันพฤหัสเนี้ยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เจอเรานั่นแหละ ที่หน้าเพจของครูเปาเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มุมมองของทองนะคะ มีดังต่อไปนี้เพื่อนๆ อย่างแรกเลยนะคะ เรามองว่าทองคำเนี่ยนะคะ เมื่อวานนะคะมีการที่ปรับตัวลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรเลยนะคะ จาก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ ลงมา สองสี่สามเก้า นะคะ ลงมาประมาณ สี่ เกือบ สี่พัน จุดได้นะคะ เพื่อนๆ ทองนะคะ ช่วงนี้ปีนี้วิ่งค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วย ทีนี้สิ่งที่เราจะบอกนะคะ ในเรื่องของแนวรับแนวต้านก่อนนะคะ แนวรับและแนวต้านมีดังต่อไปนี้นะคะ แนวต้านนะคะ สองสี่ เจ็ดหก นะคะ สองสี่ห้าแปด ส่วนแนวรับนะคะอยู่ที่ สองสี่สามเก้า นะคะ แล้วก็ สองสี่สองสอง นั่นเองนะคะ ทีนี้มุมมองนะคะ เรามองว่าถ้าจะเทรด sell นะคะ ถ้าจะเทรด sell เนี่ย โซนที่น่าสนใจเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ และ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ก็คือบริเวณแนวต้านนั่นเอง ส่วนบริเวณที่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อนะคะ เรามองว่าจะอยู่ในโซน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ นั่นเองนะคะ ก็มองไว้ สอง โซนนะคะ ตามภาพแต่ว่าค่อนข้างจะ bias ในเรื่องของฝั่ง sell หน่อยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยแนวทางการวิเคราะห์ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆกดติดตามเราไว้นะคะ เราจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง อยู่ทุกวันนั่นเองนะคะอ้อแต่ก่อนที่จะจบกับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่านะคะเราจะมีสัมมนานะเพื่อนๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ใครอยากเป็น partner กับครูเจี๊ยบนะคะ หรือว่าอยากมีแนวทางการเทรดทองแบบที่เราวิเคราะห์ทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสมัครนะคะ แล้วก็เข้ามานะคะได้ในสัมมนานี้นั่นเองรีบสมัครนะ เพราะรับแค่ ยี่สิบ คนนะคะ ไปแล้ว สวัสดีนะจ๊ะ